생각보다 많이 너보다 더
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หลินก็มีสเต็มเซลล์ที่หลินทานอยู่นะคะ อยากจะมาแนะนำนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ ไฟโตเอสซีพลัสนะคะ เป็นสเต็มเซลล์แบบทานคืออมไว้ใต้ลิ้นนะคะ คือทานง่ายมากเลย หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม หนึ่งกล่องจะมีสิบซองนะคะ ตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ทำงานดึกนะคะ ต้องตื่นเช้าทำงานแบบว่าเหนื่อยพักน้อยใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างผิวเปล่งปลั่งผิวมีออร่ามาก แล้วก็การแต่งหน้าของคุณสาวๆก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าตัวนี้จะทำให้เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ หรือว่าเครื่องสำอางไม่ลอกนั่นเอง บางคนแบบว่าทำงานดึกใช่ไหมตื่นมาแบบว่าแต่งหน้าทีเครื่องสำอางนี่ไม่ติดเลยนะ เป็นคราบเป็นคราบเป็นขุยเลย ตัวนี้ทานแล้วดีมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เราไม่โทรมรู้สึกว่าสดชื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง หนึ่งกล่องมีสิบซองใช่ไหมเนี่ยทานหมดไปแล้วกล่องที่สองแล้วนะ เดี๋ยวนี้หลินจะมาสาธิตวิธีการทานให้ดูนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราให้เทไว้ใต้ลิ้นของเรานะ
척 해줘 뻔뻔하게 또
เห็นไหม
해줘 나를 사랑한단 말해줘요
แค่นี้ค่ะก็จะช่วยให้ผิวของคุณสาวๆ แล้วก็การแต่งหน้าเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ สะดวกกับการพกพามากๆเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองหาซื้อทานดูหลินแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหลินทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ไปหาซื้อกันนะ
Listen to my heart. 사랑해 널 I do 좋아해 널 I do 이 세상 누구보다 행복해 Oh baby 나 두근두근 떨려 그대 내게 너무너무 떨려.